พวกอันเข้ามาใหม่ มาฝึกให้มันเป็นเด้อ จากสี่โมงจักหน่อยหรือสี่โมงนี่แหละ เขาก็ฝึกให้อยู่อันศาลาน้อยนั่นแหละ ทางเข้ามา พวกว่าท่านได้เป็นบางที่ เข้ามาค่ำจังซี่ก็เลยบ่ทันได้มีการฝึกให้ ให้พวกอันนั่นแหละมันยังมีดอกครูฝึก เออครูฝึกเฮามีอยู่ ว่าพอเขามาใหม่มาฝึกมันเป็นซะก่อน <coughs> เดี๋ยวมาหอดหม่องมันแล้ว ทำให้มันเป็น ฟังความเขาบอกโลดอย่าเอาความรู้อันอื่นมา มาพึ่งขัดง้าง อย่าเพิ่งเอาความจำเอาความรู้อื่นหรือหลายๆอย่างที่เราได้ยินได้ฟังมา มาขัดง้างเฮ็ดให้มันเป็นซะก่อน เป็นแล้วจึงไปเลือกเอา ว่าวิธีนั้นวิธีนี้ของสำนักนั้นอาจารย์นี่ อันใดก็ช่างคำสอนไผก็ตาม ที่ให้เฮ็ดให้เฮาเข้าถึงความสงบและ รู้ความจริงเห็นตามเป็นจริงปล่อยวางได้คำสอนนั้นก็ให้ถือเอา ไปปฏิบัติได้เลยบ่เกี่ยวกับว่าสิเป็นคำสอนไผ เพราะว่ามันเป็นธรรม นั่นแหละจึงบอกแต่ละคนว่า อย่าติด อย่าศรัทธาโดยคำว่า ตำราและอาจารย์ ให้ตัวเอง ฝึกเป็นซะก่อน แล้วจึงเลือกเอาว่าอันนี้เป็นที่ว่างจิตได้สงบได้รู้ได้เห็นได้ ปล่อยวางได้นี่ต่างหากบ่ได้ให้ไปติดตำราและอาจารย์เด้ แล้วก็อย่าไปพึ่งเชื่อ ในอาจารย์และตำรานี่ เพราะว่าความเชื่อเฮ็ดให้เฮาบ่เฮ็ด เฮาบ่ได้ลงมือปฏิบัติ <coughs> จง อย่าพึ่งคัดง้าง แล้วก็อย่าพึ่งเชื่อ ให้ไปทดสอบทดลองด้วยตัวเอง ยังบอกว่าแต่ละคนที่เข้ามานี่ พักดำคืนหรือสองคืนก็ช่าง พยายามฝึกตนเองให้มันเป็นทดสอบทดลองให้มันได้พื้นฐานเบื้องต้นซะก่อน เฮาบ่ได้แนะนำกันยากดอกเฮาเอาแค่เบื้องต้นความสงบเบื้องต้น หรือปัทมะ พื้นฐานปัทมะ ขั้นต้นขั้นแรก ผู้ใดมีสติหมายถึงการนึกระลึกรู้สึกโตในลมหายใจเข้าออกได้ แล้วก็เอาอาการปิติมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌาน ฌานที่หนึ่ง เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็มีอาการปิติ ที่เฮา เฮาใส่วิธี เทคนิคให้มันมาเกิดเอาในระหว่าง กลางคิ้วหรือตึงๆอยู่ระหว่างหน้าผาก นี่เป็นเบื้องต้น แต่เฮ็ดเบื้องต้นฝึกเบื้องต้นเป็นแล้วที่หนึ่งที่สองที่สามมันเป็นเอาเองดอกบัด จังว่าเฮาเน้นเบื้องต้นซะก่อนเอาพื้นฐาน นะ มักเป็นต้นผลเป็นปลาย สำคัญที่ว่า ขั้นต้นมันนี่เด้สิเอาขั้นปลายเลยมันเอาบ่ได้ดอก นั่นแหละ คือจังเฮาอั่นปลูกบักหุ่งนั่นแหละ เฮามีหน้าที่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เออหมากมันเฮาบังคับบ่ได้เด้ ส่วนผลจะออกมาแบบใดน่ะขึ้นอยู่กับการบำรุงต้นมันเด้อ บำรุงต้นบำรุงรากมัน รดน้ำพรวนดินก็คือมีสติให้มากรู้เข้ามาในลมหายใจให้มาก พยายามนิ่ง อยู่กับลมหายใจแล้วก็อยู่กับความรู้สึกตัวตัวนี้สำคัญนะความรู้สึกตัวนี่ <coughs> จังว่าอย่าพยายามฝึกสมาธิไปในทางที่ สงบนิ่ง บังคับให้อยู่กับความบ่รู้จักหยัง คือบ่รับรู้สิ่งอื่นบ่รับรู้อันนั้นอันนี้ เรียกว่าว่าง แบบลักษณะว่าบ่สนใจหยังมันคล้ายกับ นอนหลับหรือความปล่อยปละละเลยบ่แม่นปล่อยวาง นั่นแหละจังว่าเฮาบ่ได้นิยมความสงบอันเป็นฌานสี่ มันก็เปรียบเสมือนคนนอนหลับนั่นเด้นะแต่ว่าดีอยู่บ่แม่นว่าบ่ดีแล้วมันก็เหมาะสมกับ ชีวิตการงานครอบครัวเฮา เหมาะสม ทำได้ตลอดกาลทุกเมื่อทั้งๆที่มีครอบครัวอยู่นั่นแหละทั้งๆที่ทำงานอยู่นั่นแหละ จึงจะทุกคนได้เบื้องต้น และอานิสงส์แห่งอานาปานสตินี้ โดยการทรงฌานเจริญฌานในฌานหนึ่งสองสาม เออสี่อย่าเพิ่งว่าเอาหนึ่งสองสามซะก่อน บุคคลที่ยังมีความ กังวล วิตก ในเรื่องเรื่องเงินเรื่องอาชีพเรื่องการงาน หรือยังเป็นผู้ บ่ทันได้มีโภคทรัพย์ ในการเลี้ยงชีพอยู่จังซี้ ว่าให้จักให้ทุกคนมาฝึกเอาตัวนี้ เออ อานาปานสติเป็นที่มาแห่งการเจริญซึ่งโภคทรัพย์มั่นเป็นที่มาแห่งการเป็นผู้มี โรคน้อยหรือหายจากอาการที่เป็นโรคมั่ง หรือประกอบโดยอาชีพการงานเพื่อให้เกิดความเจริญมั่ง และเป็นผู้คนที่มีอายุยืนมั่งจังซี้ มีอานิสงส์ภายนอก เรียกว่าเป็นของแถมหรือผลพลอยได้จากการทรงฌานเจริญฌาน โดยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ชีวิตเฮาสิค่อยๆเปลี่ยนไปดอกเพราะว่าหยัง ความคิดของเฮาถูกอบรม ความคิดของเฮา แต่เก่าเฮาสิคิดเอาอยากได้หยังเฮาสิคิดจินตนาการไป จินตนาการอยากได้จังซั่นอยากได้จังซี่อยากเป็นแบบนั้นอยากเป็นแบบนี้อยากรวยเด้อยากนั่นเด้ อยากได้รถเด้อยากมีนั่นมีนี่เด้คิดเอา ยิ่งคิดยิ่งบ่ได้ยิ่งคิดยิ่งร้อนยิ่งร้นยิ่งกังวล คือว่า คือคนเฮาไปสมัครงาน คนที่บ่เคยอบรมสมาธิคนที่บ่รู้จักอิหยัง มันสิคาดคะเนเอาไว้ว่าต้องได้แบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ เขาต้องเว้าแบบนั้นแบบนี้บอกไปแล้วนั่นน่ะ เขาเว้าบ่ถูกใจ บอกว่าเป็นตามที่ตัวเองคิดเอาไว้จังซี่สูนขึ้นโลดโมโหขึ้นเลยเด้ นั่นแหละ ความรู้สึกภายในมันแผ่ซ่านไปมันรับกันได้คือเก่านั่นแหละมากน้อย ต่างกัน มันสิรู้สึก มันสิข่มคำเว้าออกในทางอยากให้มันสุภาพ แต่ความรู้สึกภายในมันก็แสดงออกมา ในทางที่เฮ็ดให้อารมณ์ร้อนเขาก็รับรู้ได้คือกัน นั่นแหละเลยบัดนี้สมัครงานหม้องใดก็เลยบ่ค่อยได้หนึ่ง บัดนี้ แต่ว่าให้ทุกคนมาฝึกอบรมข่มใจของเจ้าของข่มจิตของเจ้าของข่มความคิดเจ้าของให้มัน ให้มันสงบนิ่งมั่น <coughs> เลยว่าคำว่า ให้มันเกิดบุญซะก่อน บุญคือความสงบเย็นในตัวเองนั่นแหละไม่กังวลไม่เร่าร้อน ในตัวเองแหละ <coughs> แล้วเรามี สติกำกับรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออกมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบ่ได้ให้เฮ็ดหลายดอก เออ เอาชั่วโมงละสองวินาทีก็ได้ ชั่วโมงละสองวินาทีแต่ฝึกเป็นแล้วสิเข้าใจเองดอกเด้อบ่บ่ทันได้เป็นอาจจะบ่ทันเข้าใจ ฝึกไปแล้ว แค่รู้ลมเข้า อาการปีติเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากนวงนวง รู้ลมออกเศร้า เอาชั่วโมงละแค่นั้นแหละก็ได้นะแต่ว่าให้เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆจักสามเดือนก็สิเห็นผลบ่แม่นว่าเฮ็ดเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ดอกมันก็ต้องสั่งสมทุนนะกันซะก่อนเลย เราต้องมีทุนทุนคือความสงบของเราเองนั่นแหละ นั่นแหละ อย่างหนึ่งเขาว่าอานิสงส์แห่งอานาปานสติอีกอันนี้ก็ เออ มารผู้มีบาป เออเทวดามารพรหมทั้งหลายบ่อาจสามารถทำอันตรายเราได้ในขณะที่เราอยู่ในลมหายใจนี้ เออแม้กระทั่งกรรมเก่า ยังไม่อาจสามารถให้ผลได้ในขณะนั้นในขณะที่เราอยู่ลมหายใจนี่เอง นั่นแหละอานิสงส์มันมีมากอยู่ แต่นั่นบ่แม่นจุดหมายของเราดอก เพียงแต่ว่า เว้าในสิ่งผลพลอยได้ผลพลอยได้ หรืออานิสงส์ก็ว่าไปผลพลอยได้ก็ว่าไป ทุกคนเพราะว่าทุกคนยังมีความกังวลในเรื่องเงิน เรื่องเงินเรื่องฐานะครอบครัวเรื่องความ กังวลหลายอย่างที่ว่าในครอบครัวนั่นแหละ ว่าถ้าเฮามีสติ บุคคลที่ทรงฌานเจริญฌานนี่แค่ปฐมฌานนี่ บุญมันก็เกิดมากมายแล้วล่ะ เห็นอยู่จังซั่นสิว่าหยังกับคนที่ทำให้บ่อยทำให้มากทำจนเกิดความเคยชิน ต้นแรกรู้ลมเข้าออกตลอดทั้งมีอาการปิติเกิดขึ้นระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผากก็ว่าไป เมื่อเฮาเฮ็ดยืนเดินนอนนั่ง ชินแล้ว อันที่สองบัดนี้ ทุติยฌานที่สอง เออเฮาบ่ได้คิดหยัง ย่างไปตามทางซื่อๆนี่แหละปึ๊บนึบนึบขึ้นโลดน่วงน่วงขึ้นโลดระหว่างกลางหน้าผาก หรือกลางหัวเฮาก็แล้วแต่ เออนั่นก็ให้รู้ไว้ว่านั่นคือเป็นทุติยฌานปราศจากความคิดนึกมันเลยเกิดขึ้นได้ จิตมันสงบตอนมันสงบมันบ่ได้คิดหยังมาทันใส่ปัญญาหยังดอก แต่ว่าขอให้เฮารู้สึกตัวนะรู้สึกตัว รู้สึกตัวว่ามันนิ่มๆนวลๆอยู่กลางหัวมั่งอยู่กลางคิ้วกลางหน้าผากมั่งก็แล้วแต่นี่เป็นทุติยฌาน ปราศจากการคิดเด้นี่บ่ทันได้ เป็นปัญญาหยังดอกนะ ปัญญามันอยู่ขั้นต้นอีกเดี๋ยวฟังไปก่อน ต่อมาถ้าเฮาชินแล้วที่สองแล้ว คำว่าตติยฌานฌานที่สามจิตเบากายเบาปัสสธิเกิดความ ปีติและปราโมทย์ ปีติปราโมทย์ปัสสธิ ปัสสธิกิเลสสงบโตลง คือเป็นคนบ่มีกิเลสนี่แหละในตอนนั้นขณะนั้น เป็นจิตเบา ความคิดนั่นแหละเป็นโล่งๆว่างๆว่างๆได้ดอก กายก็รู้สึกว่าเบาๆโปร่งๆไปนำเด้ นี่ฌานที่สามอันที่สี่ก็บ่ต่างจากนอนหลับ แต่ว่ามันต่างตรงที่ว่านอนหลับเฮาบ่ฮู้เมื่อโต ฌานที่สี่นี่มันมันมีสติอยู่มันรู้อยู่ว่ามันเข้าไปอยู่หม้องหนึ่ง โล่ง โล่งว่างไปเบิดบ่แม่นมืดแต่ว่าโล่งว่างแต่เฮานอนหลับมันมืด ตื่นขึ้นมาจังฮู้ว่าจังฮู้เมื่อว่านอนหลับ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ว่าไปแต่ว่าตัวนี้นั่นน่ะก็ออกมาซะก่อนก็จังฮู้จักว่าเจ้าของเข้าไปกี่ชั่วโมงคือกัน จุดหลักมันเฮาจะเอาตัวนี้เอาแค่ปฐมฌาน เอาแค่ปฐมะเด้อหมายถึงเบื้องต้น สติรู้ลมหายใจเข้าออกมีความรู้สึกโตอยู่ใน ระหว่างกลางคิ้วหรือกลางหน้าผากบางทีมันก็ขึ้นไปเทิงหัวเนือบๆเนือบๆไป เออบางทีมันก็ไหลลงมาสู่ระหว่างท่ามกลางอกเย็นเบา รู้สึกตัวรู้สึกตัวว่า เออตรง สิบอกได้ดีล่ะอิ่มเอิบนะอิ่ม เอิบแต่ว่ารู้สึกตัวอยู่มีความคิดได้อยู่ นี่ต่างหากตัวเฮาสิ มีความคิดได้อยู่เด้ออันนี้เด้อ ก็เรียกว่ามันแค่ปฐมฌานนี่แหละมันก็สามารถรู้เห็นความเกิดดับได้ ถึงบอกว่าทุกคนอย่าพยายามเพ่งอยู่ใน ในในให้มันความสงบโดย ปราศจากการคิดปราศจากการเห็นให้มีการคิดไปพร้อมเห็นไปพร้อมบ่แม่นรับรู้บ่ได้บ่แม่นว่า สงบแบบบ่รับรู้หยังเลยบ่อยากรู้สึกหยังเลยนะ และให้มันมีปัญญาปนไปพร้อมบัดนี้ ให้เห็นตามความเป็นจริงปนไปพร้อม ให้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าบุคคลสัตว์สิ่งของและเรื่องราวต่างๆเฮาตาเฮาก็เห็นหูเฮาก็ได้ยิน บางทีมันวึบไปคิดนำเรื่องของเขา ฟ้าวดึงกลับมาลมหายใจปั๊บโลด เนี่ยถ้าเฮามีความไวว่าในมีความไวในในเห็นคำว่าอนิจจังกับอนัตตาเห็นว่าจิตของเฮาเองก็บ่เที่ยง เออไปแวบนำเขาแล้วไปเกิดนำเขาแล้วดึงกลับมาลมปั๊บดับจากเขาออกมาแล้วแล้วก็มาอยู่ในลมหายใจนี่เฮาเองเนี่ย นี่เลยเอิ้นว่าเห็นความเกิดดับอย่างนึง แล้วก็เห็น ในเรื่องราวต่างๆนั่นน่ะ เห็นให้มันเป็นไปของมัน โดยที่เฮาบ่ได้เข้าไปเป็นนำมัน คือเฮาบ่เข้าไปยืนยันบ่เข้าไปตัดสิน บ่แม่นโตเฮาเข้าไปเว้าเด้ ใจเฮาเว้าก่อน อุ้ยเฮ็ดจังซั่นบ่ถูกต้องเฮ็ดแบบนั้นต้องเฮ็ดแบบนี้คิดอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ เออแต่ควบคุมความคิดตัวนี้บ่ได้มันสิเข้าไปหาเขาสิไปคุยเรื่องราวนั้นนี่กับเขาแล้วสิไปอธิบายเหตุผลสิไปยืนยันตัดสินผิดถูกดีชั่วเลวทรามแนวใดก็ตาม มันสิคิด มันหลังจากคิดมันสรุปเหตุผลของตัวเองลงแล้วอัตตาตัวตนเกิดแล้ว มันก็สิไปเว้าจังซั่นแหมจังซี่แหมไปตัดสินยืนยันผิดถูกให้เขา แต่ว่านี่เฮาน่ะ ปล่อยให้มันเป็นเป็นเรื่องของเขา เฮาก็รู้อยู่ว่าเขาเว้ากันเรื่องใดเรื่องใดแต่ว่าเฮาบ่เข้าไปยืนยันบ่ไปตัดสินที่จริงมันรู้ อันนี้แหละจึงบอกว่าเอาแค่ปฐมฌานนั่นแหละ แต่เฮามา เฮาเห็นอยู่ซื่อๆได้ยินอยู่ซื่อๆในเรื่องราวต่างๆแต่เอาความรู้สึกตัวมาไว้ในกลางระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผากตัวเองหรือบางที่มันก็ลงกลางอกดอกถ้าคนคนเป็นแล้วนะ แต่ความรู้สึกนี่บ่ออกจากตัวเองภพเกิดไม่ได้ เนี่ยขนาดนั้นคือเฮาบ่ไปเกิดกับไผ เพราะว่าเฮาบ่เข้าไปยืนยันตัดสินกับไผเฮาบ่เข้าไปแทรกแซงในสิ่งที่เห็นที่รู้ บ่ไปแทรกแซงว่าผิดว่าถูกนะ นั่นแหละจึงบอกว่าแค่ปฐมฌานก็เข้าใจรู้เรื่องได้เด้อ ให้เอาความรู้สึกโตความรู้สึกโตก็คือ อุเบกขาเวทนาน่ะมันจะเกิดได้ หมายถึงนิ่มๆนวลๆกลางคิ้วกลางหัวหรือระหว่างท่ามกลางอกก็ช่าง หรืออิ่มเอิบไปเลยเบิดโตซ่านไปเบิดโตก็แล้วแต่แต่ซ่านนิ่มๆอ่อนๆดอกบ่บ่แม่นลึกๆเฮาจังเบิ่งเรื่องราวที่เขาเว้ากัน ที่จริงเฮาบ่ได้ไปใส่ใจดอก แต่ว่าบางมันเห็นอยู่เขาเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ว่าบ่เข้าไปตัดสินนำเขาดู ก็เลยว่าเอาความรู้สึกตัวตัวนี้เนี่ยตัวอุเบกขาตัวนี้ มาเป็นตัวยืนยันตัวเอง เออ ถ้าอาการนี้หายความรู้สึกนี้หายแสดงว่าไปเกิดกับเขาแล้ว นี่แหละเป็นวิธีสังเกตตัวเองเพิ่นจึงบอกว่ารู้สึกตัว เออยังที่สู่สมาธิเคลื่อนไหวได้นะ จึงเรียกว่าจิตตั้งมั่นทั้งๆที่รู้อยู่ รู้เรื่องราวต่างๆทั้งๆที่เห็นอยู่บุคคลสัตว์สิ่งของ ได้กลิ่น ได้ยินเสียง ได้รสชาติกระทบสัมผัสรู้สึกทางกายรู้ได้กระทบ ร้อนหรือหนาวนี่นะ เออ นั่นแหละ ก็พยายาม <coughs> ก็เลยมันก็เลยมันเป็นฮอด มันร่วมเข้าไปถึงว่าจิตในจิตสังเกตจิตเจ้าของเองหมดเด้นั่นในแก่ปฐมฌานนี่เด้ เออมันสิสังเกตสติเลยเป็นสติกำกับจิตบัดนี้ เออ เพิ่นเพิ่นเว้ารวบรวบรวบรวมเอาไว้ว่าจิตในจิตสติกำกับจิต เพิ่นก็เลยว่าสติสำคัญที่สุดแน่ สติมันกว้างแต่เว้าเรื่องสติ อันนี้เฮาสิเอาสติมารู้สึกตัวของเอง มานึกถึงความรู้สึกตัวของเองมั่ง มานึกถึงลมหายใจเฮามั่ง เออ หลักใหญ่มัน เอออย่าหนีออกจากกายเวทนาจิต ส่วนคำว่าธรรมคือสิ่งที่เฮาเข้าไปรู้ไปเห็นนั่นแหละ คือเฮาเห็นเขาเถียงกันผิดกันเขาคุยกันเรื่องใดก็แล้วแต่บ่เถียงบ่ผิดก็สร้าง เขาทำเขาเขาปลูกเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนปลูกต้นไม้เขาค้าเขาขายเขา ปิ้งไก่ปิ้งปลา เฮาก็เห็นฮอดโตมันเฮาก็ได้ฮอดกลิ่นมันนั่นล่ะเฮาก็เรื่องราวต่างๆที่เขาเฮ็ดแซวแซวอยู่นั่นแต่ว่าเฮาบ่เข้าไปแทรกแซงในตัวนั้น ว่าเฮาเนี่ยมาสังเกตตัวเอง โดยเอาความรู้สึกเป็นเครื่องสังเกตหนึ่งจิตในจิตหนึ่งก็ว่าไปมันจะเป็นของมันเองดอกอันนี้ แหละ ว่าบ่บ่หาตาไป เอื้อมไกลเกินบ่ถึงดอก บ่แม่นว่าปฏิบัติธรรมต้องไปหลีกเล่นอิหยังมากขนาดนั้น มีมั่งเป็นบางครั้งบางคราวอยู่ดอกการหลีกเล่นจากผู้คนก็เลย เออมีมั่ง บ่ได้บ่ได้ยืนยันตัดสินเด็ดขาดแต่ว่าผู้ใดทำความสงบได้ท่ามกลางความวุ่นวาย ท่ามกลางความอึกทึกครึกโครมท่ามกลางความชุลมุนต่างๆนานาสารพัดได้โดยที่ใจ ตัวเองจิตตัวเองยังนิ่งอยู่ในกายตัวเองนั่นนะจะเป็นอันว่าเอาตัวรอดนะ อยู่ในระหว่างท่ามกลางบึมบั่มบึมบั่มนั่นแหละ แต่ว่าความคิดของเฮาบ่เข้าไปแทรกไปแซงบ่ไป บ่ไปสนุกสนานกับเขาบ่ไปม่วนบ่ไปเพลิดไปเพลินกับเขาบ่ไปรำคาญเขา เออสมมุติว่าเรื่องมันเป็นตะเกาเนี่ย เออเอาแค่เพลงก็ได้แต่เพลงได้ถูกใจเฮาก็ไปเพลินกับเขา เออไปเฮ็ดหัวงอกๆไปเฮ็ดตีนแงกๆนำเขาหมายถึงมันพอใจ เออไปเต้นนำเขามันเต้นในใจนั่นแหละ เออถ้าเพลงมันถือว่าถูกใจเด้มันถึงจะเปิดแมงหยังดอกเนี่ยมันไปตัดสินแล้วเด้ นั่นแหละหมายถึงจิตส่งออกไปแล้วไปแล้วไปภพเกิดแล้วอารมณ์ไปเกิด พอใจกับไม่พอใจภพเกิดถ้าอารมณ์เกิดเด้อ บัดนี้ถ้าอารมณ์มันบ่เกิดมันก็เป็นอุเบกขาของมันมันก็อยู่ในตัวเฮาเองนี่แหละเอาความรู้สึกตัวมาเป็นเครื่องยืนยันของอันนึง ความคิดมันสิสังเกตมันเองดอก เอามึงไปแล้วเนาะมันก็ดึงมาให้เกิดความรู้สึกในตัวเองได้คือเก่า <coughs> นั่นแหละบ่แม่นว่าทุกสิ่งว่างเปล่าไร้รูปร่างตัวตนดอกมันไม่ได้ว่างเปล่าแต่ว่ามันว่างจากการเข้าไปคิด ว่างจากการเข้าไปคิดไปยืนไปยันไปตัดไปสินในผิดในถูกในบุญในบาปเนี่ย นี่เลยจึงว่าธรรมกายเวทนาจิตคำว่าธรรมคือสภาพทั้งหลายทั้งปวง บ่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงกระทบสัมผัสรู้สึกได้แต่ใจในของเฮาเองไม่คิดไม่นึกไม่ไปมีความรู้สึกพอใจและไม่พอใจกับเขาภพดับ แล้วผู้ใดทำอยู่จังซี่ได้ คนเฮาบ่สิตายมันกลับมาหาลมคือเก่าล่ะมันคาลมล่ะครับ เออมันสิอยู่กับลมล่ะมันจะแล่นหาลม เพราะว่าไปหาคิดนึกถึงพึ่งผู้อื่นแล้วบ่มีผู้ใดป้องกันความเจ็บปวดป่วยตายให้เฮาได้มันสิคืนมาพึ่งตนเองตนคือลมนั่นแหละ อยู่กับลมหายใจตัวเองผู้ใดตายในลมหายใจได้หวังได้เลยว่าบ่กลับมาเกิด เออ ลมหายใจบ่มีรูปบ่มีร่างตัวตน จิตไม่มีเป้าหมายบ่มีฐานรองรับคือความคิดเฮานี่บ่ไปคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งทั้งดีๆโลด บ่คิดถึงบ้าน ไม่คิดถึงสัตว์เลี้ยงไม่คิดถึงทรัพย์สมบัติรถเรือกสวนไรนาไม่คิดถึงทองและเงิน เออไม่คิดถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก จึงบอกว่าจิตไม่มีที่ตั้งไม่มีฐานรองรับเออ เมื่อบ่มีที่ตั้งบ่มีฐานรองรับปราศจากความคิดนึกภพเกิดขึ้นไม่ได้ ภพอันเป็นดั่งผืนนานี่นี่หม่องเฮาสิไปเกิดภพนี่ความรู้สึกนั่นแหละ เออถูกละไปอารมณ์เกิดบ่ได้พอใจและไม่พอใจเกิดไม่ได้ดับ และผู้ใดตายในลมหายใจได้จึงบอกว่าเป็นผู้บ่กลับมาเกิดในโลกนี้อีก อย่างน้อยๆอนาคามีเด้น้อยเด้นั่น ซึ่งพวกเฮาค้นหามานาน เออน้อยๆนี่คือคำบอกของพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้บ่กลับมาเกิดอีกพร้อมนะ เวลาเฮากับพิสูจน์ได้คือกันบ่เฮาบ่ได้เอาแต่ของเพิ่นมาเว้าเฮาก็เป็นเองคือกันนะ ว่าโอ้มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง นั่นแหละ ของเฮาก็เคยตายมาก่อนที่จังเว้า พวกบ่เคยตายอย่าเพิ่งเว้า แต่ว่าพวกเขา ได้ผ่านพ้นไปแล้วนั่นน่ะเขาเจ้าก็บ่ฮู้คำสิอธิบายแบบใดคือกันแหละเออดีแน่แต่ว่าเฮาตายแล้วเฮาเลยเอาขึ้นมาเว้าได้ มันเลยเปรียบได้มันเลยมีนัยยะให้หลายๆอย่าง เป็นจังซั่น มันสิเข้ามาลมเด้เฮาฝึกดีแล้ว พวกตอนบ่ทันฝึกตายไปนรกดอก เมื่อกี้มื้อดอก สองสาม มื้อนี่แหละ เออแต่ว่า นรกทุกอย่างนั่นแหละ เป็นจังซั่น แต่ครั้งที่สองก็ไปคือเก่าครั้งที่สามจึงเริ่มรู้ รู้ทางสิไป ครั้งที่สี่นี่บ่อยากขึ้นมาจักเม็ดอยากว่าล่ะ แล้วจังเอามาเว้าให้พวกเจ้าฟัง เออบ่ให้เชื่อเด้อให้พวกเจ้าไปเฮ็ดเบิ่ง เออผู้ใดอยากรู้ว่ามันตายเบิ่ง <laughs> กล้าตายเบิ่งบ่ล่ะ นั่นแหละ นี่จังว่าเอาประสบการณ์มาเว้าแทรกแซงเพื่อให้ ให้ฟังนำ บ่เฮาบ่ได้เว้าตั้งแต่เฉพาะพระสูตรเฮาบ่ได้เว้าเฉพาะพระสูตร เฮาเอาประสบการณ์จริงเฮานำเหมือนกับการเฮาที่ไปอยู่ป่านั่นแหละบ่แม่นว่าไปนั่งรู้ลมเข้ารู้ลมออกโดยอย่างอื่นบ่เกิดมาพบพ้อเด้อย่างอื่นบ่เห็นบ่แม่นเด้ เออเห็นเบิดนั่นแหละ แต่ว่ารู้ลมเข้ารู้ลมออกจริงๆเขาบ่ได้เข้าไปเลิกอีหยังดอกอยู่หนึ่งกับสองสับไปสับมาอยู่แค่นี้ เออ บัดนี้ ที่ว่าประสบการณ์จริงๆมันเข้าไปอยู่ป่าผู้เดียวนั่นน่ะเออบางที่ เป็นงูใหญ่มามั่ง แต่ว่าเฮาบ่เข้าไปคิดกับงูใหญ่นี่เฮาอยู่กับลมอย่างเดียวถ้าคิดนึกเมื่อไหร่กล้าและกลัวเกิดทันทีพอใจไม่พอใจเกิดทันทีภพเกิดทันที นั่นแหละ บ่ได้แม่นแต่เท่านั้นฝนตกลมฟ้าฮ้องฟ้าผ่า กกไม้หรือผ่าลงข้างๆเฮานี่ดังเสียเปียเข้าไปมันสะเทือนเลือนลั่นก็ยังบ่ธรรมดาเด้ แต่ว่าจิตมันบ่หวั่นไหวเพราะมันฝึกดีแล้วมันฝึกในลมหายใจดีแล้วมันบ่ออกไปคิดมันบ่หวั่นไหวเด้ หรือว่าที่เพิ่นใช้ศัพท์บางที่ก็ว่าจิตที่ถูกโลกกระทำกระทบแล้วไม่หวั่นไหวนะ เพราะว่าเฮานิ่งอยู่กับลมได้ดีแล้ว แล้วฮู้ได้แล้วบ่แม่นว่าบ่ฮู้ นี่แหละว่าสมาธินั่นบ่แม่นการเข้าไปนิ่งบ่เห็นหยังบ่รู้หยังบ่แม่น รู้เห็นทุกอย่างแต่ไม่เข้าไปแทรกแซงบ่เข้าไปตัดสินบ่เข้าไปมีอารมณ์ความรู้สึกอยู่ในกับเขาเออถ้าปราศจากการคิดทั้งๆที่เห็นอยู่นั่นมันบ่มีดอกอารมณ์มันนะแต่มันเห็นอยู่ โอ้ยหลายโพดแต่สิเว้าเรื่องราวลึกลับนะ เยอะแยะ นั่นแหละแต่ส่วนมากความจริงน่ะ บ่เป็นของจริง เป็นของปลอมเป็นจิตตสังขารมันสร้างขึ้นมาเองของมัน เออว่าเป็นผีก็เป็นผีที่ใจเฮาไปสร้างเองเนี่ย จึงบอกว่าให้มีสติให้มากจึงเอาความรู้สึกตัวอยู่นี่ อยู่ในความรู้สึกโตแหละนิ่มๆนวลๆนั่นล่ะเอาการปีติมายันไว้ มันจึงว่านิยมแค่ ปฐมฌาน เออบ่ต้องไปอิหยังกับมันลึกๆดอก คนเฮาคิดมากเป็นบ้าได้คิดมากฆ่าตัวตายได้นะ นั่นแหละ จึงบอกว่าพยายามมันอยู่กับเจ้าของให้มันมากๆซะ อย่าอยู่แต่กับผู้อื่นหลาย คำว่าอยู่กับผู้อื่นเนี่ยให้เข้าใจดีเด้อความคิดของเฮาไปอยู่ เออคิดถึงคนนั้นแล้วก็ปรุงแต่งไป บางคนที่ฮักก็ห่วง คนที่เกลียดก็ซังอยากให้มันตายนี่ไปแล้วไปอยู่กับผู้อื่นแต่ว่าอารมณ์อารมณ์ที่ว่าพอใจบ่พอใจนั่นเด้ภพ หรือเว้าสี่อย่างก็ อุปทานสี่นั่นแหละ เพราะความอยากมันยังคิดไปหา เออ เมื่อมันอยากมันก็คิดนึกไปกับบุคคลนั่นแหละ เออกามุปทานทิฏฐุปทานศีลตุปทานอัตตวัตถุปทานบอกเลยว่าคือความรู้สึกนั่นเอง ความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจนั่นเองนั่นแหละภพ เออนี่ฮะบ่ค่อยเว้าบาลีดอกบ่มีผู้ใดมาใส่ใจจ่ออยู่ปานนั้นดอก นั่นแหละเอาละพอ